โอ้โห แม่งบินเลยบาทนี่มาท่อหักแท้ ปลาไม่มี เห็นปลากำกับปลา สองที สู่เด้อนางทนเด้อนาง แล้วออกจากทางนอกมาแล้วครับมา เบิ่งมองซิปทางในพี่น้องเลย ทายคู่มือครับคลิปได้แต่มือละซ้ำนี่ สองสามตัวปลาหมกแปด จะเป็นจังมือละ ห่วยหลายมือได้บ่ได้ลงคลิปครับ ช่วงปีใหม่ก็บ่ได้ปลาเลยก็เริ่มบ่ได้ลง โอ้ ถึงแห้งก็บ่ได้ว่ะอ้าว โอ้ยมองกระดำเบิดครับได้ลงยามแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่ได้ยามพี่น้องปลามันบ่ถือ โอ้ย น้ำมันไปทางไหนเลย บ่ได้คอยนั่นเลยครับมันบ่ถือปูถือปลา ผมก็ถ่ายไว้คู่มืออยู่แล้วผมบ่ได้ลงมันบ่ถือโอ้ย เอ้ยใจเย็นลูกพี่มันตัวมองเห็นได้ โอ้ยมองกับขอบ เรือกับเกาะบาดเอามึงเอา ถือขี้กันแล้ว โอ้ย ก็ยังดีหัวหน้าเอ้ย โอ้ ก็ไปฟังเลย โอ้ย ทุกอย่างเลยว่าปลา เรือกระถาแล้วก็มองนะครับ โอ้คือ ของดีแท้มองยังขาดเลย เรือกับกอบ่เรือมองกับของบ่มอง เอามึงเอา เออเอามึงเอา ค่อยเลยยอมแล้วอันนี้ เอาเลย เอาไปโก้หักแท้เหรอ โอ้ยเรือลำนี้ก็ดีเนาะ โอ้ย มองกับของ เรือกับกอเอามึงเอา อืมขาดเบิด โอ้ยพี่น้องไอ้บ้องก็คือของมันเนาะบ้าน ปากบ่มี โอ้ โอ้ ตายแล้วนี่ อุ้ยเนาะ โอ้ย งาไหม ช้างมาของกระดอกกระเดียเฮ้ย มือกูเวียนมาคือบ่ได้ของ โอ้ อืม ยังสักนิด โอ้ประกำประกำ นี่แต่ประกำหน่อยเลยสอง เออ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  เนี่ยมองแปลกก็เห็นแต่นี่แหละพี่น้องเลย พูดดีๆครับ อ่ะ คลิปเอ๊ะโอ้ตัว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 แน่นอนนี่ธรรมดานั่น มองซีดครับอันนี้ยังไงกันเลย ขาดไปเลย ทั้งกอเรือทั้งของ ตัวเดียวเขาเลาะสุด เอา อู้โอ้ดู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  เอ้ามาแต่ใส่อีกบาดนี่ อ้าวโอ้ปลาจูครับ เอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้เออมาเด้อขวัญเอ้ยมานะขวัญนะโอ้ จวกจวกเลยบาดบ่ได้หูเมื่อแล้วบ่ยุกบ่ยักเลยหมอนี่ โอ้ จวดจาดฟาดบึ้มบาดเดียวเลย ให้สิไปหูเมื่อเฮ้ย โอ้ มองก็ขาด มันคันขาดเอ้ยอ้าว ได้ฝากตอนแล้วแหละมื้อนี้ครับ มาโฮมอยู่ด่างสุดท้ายซุมนั้นบ่ได้ อ้ายมานๆอยู่หลายนางเอ้ย กำลังพอกำลังอันนั้นพี่น้องเอ้ยเอ้า ถือเนื่องในโอกาสสวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนกันแล้วกันครับ <laughs> ได้ก็สิลงให้เบิ่งนะคลิปมื้อนี้เบิ่งแหน่นะ กำลังเห็นครับปลาจูกใสสวยๆ ไผก็ยอมกับปลาส่วนโอ้ยปลาแม่น้ำโขงเงียบ มาแล้วครับมาแล้ว ปี ใหญ่เกินมองอยู่ เอาออกซะซะ ปริยานได้ขาดปานนี้นะ โอ้ปลาโจกปลาโจกครับ โอ้ยมาบุบบาดเดียว ไป โจกครับโจก โจกจ้วกจ้วกปลาโจกปลาตะโก โอ้โห โอ้โหแม่งบินเลยบาดนี่มาท่อหาใช้ งานเกือบเขา ดองคันเฮือพอดีโอ้ บ่ถือก็เฮือไปสิ ไปสิโต๊ะเฮือสิบ่เฮ้ย ใส่โลกว่าอยู่บ่ครับโลกว่าสองโล สองโลอยู่ โอ้โห เงียบเว้ยขึ้นเฮือยังกับบึ้มอยู่ อ้าวมันๆอีหลายนางเลย แน่ขออีกแล้วขอเหือ <coughs> บ่ว่าดอกบ่ให้ขอเรือกันเลย ขอโลดกับมันถือปลาน่ะ โอ้โห หมออ่ะเจ๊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  สุดบ่ดิโอ้ถือกับมองสุด เอามันมัน ฝากต้อนกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ยังไงกับมันมันเนาะกันครับกำลังเห็นครับลายมือลายเว้น โคตรดีครับบ่ได้ลงคลิปเลยถ่ายไว้ก็มีแต่ได้ปลาหน่อยๆตัวสองตัวก็เลยบ่ได้ลงให้เบิ่งครับ เอ้าช่วงปีใหม่นั่นก็ บ่มีหยังเลย ก็เลยได้หยุด พักยามแต่ยามมื้อเช้าอะครับ กำลังเห็นปลามื้อนี้แหละ กำลังเห็นปลาโจก ปลาโจก ปลากำ เอาพอจะฝากตอนกันแล้วกัน ปึ๊บ มองอูครับอันนี้มองสิบพี่น้องเลย โอ้ยแต่ละมือแต่ละเดเพื่อสิได้ เอา เป็นคลิปแรกของปีกันแล้วกันครับคลิปนี้ เดี๋ยวแน่ใดก็สิได้ลงให้เบิ่งอยู่ดอกครับ อาจจะบ่หลายพี่น้องเลยก็ยังมานอยู่มองอู ผ่านไปว่าหันจักเม็ดจักมือวะ ก่อนปีใหม่ตั้งแต่ลงคลิปปะนางเนาะประมาณหลายมือเติบครับ บ่มีเลยหลังจากนั้น กับอากาศหนาวแน่กับลมแน่ แต่เก่ามันก็ถืออยู่ ก็เป็นน้ำหนามเนาะครับพี่น้องน้ำ สองมือขึ้น ขึ้นเลยอีกสองมือก็ลงมันก็ขึ้นลงๆนะครับอ่า ฝากตอนครับฝากตอนคลิปนี้ ก็พอได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเลย จวดจัดฟาดบึ้มครับ ขอไปรับชมหน่อยครับนาเวียงแกอินดี้ครับ YouTube Channel เอ้าจะช่องหาปลาแม่น้ำโขงครับเจอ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  ทุกรูปแบบทุกสไตล์ครับมีเบิร์ดพี่น้องเลยเอ้าจะได้ ก็โอเคครับวันนี้มานฝากตอนครับช่วงปีใหม่ ปีใหม่นี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งกันแล้วกันครับลำลำแล้วรวยสุขุสุขคนเนาะ อ่ะ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด จวด เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้องร่วมแต้มให้เบิ่งกันแล้วกันครับ มองแปดก็เห็นปลาบางบานตัวหนึ่งกับปลากำตัวหนึ่ง มองสิบก็เห็นปลาโจกหนึ่งตัวครับกับ <coughs> ปลากำหนึ่งตัว ก็ <coughs> พอดีพี่น้องเลย ไม่ได้หลายมือหลายเว้นหรอกครับช่วงปีใหม่มีจัดเลยแล้วเบิ่งลงคลิปให้เบิ่งครับ เอามื้อนี้ก็มานกันแล้วกันครับ มองสิบกับมองแปดครับใส่สวยๆครับ พอดีก้อยครับช่วงปีใหม่เขามาถามสื่อปลาน้ำลายหลายพี่น้องเลย หาให้บ่ได้ครับได้ปลามองแปดแล้วมือกับซอกตัว ตัวหนึ่ง เขาเจ้ามาถามจะเอาไปก่อยปีใหม่วายแล้วแล้วครับ เออ หลังปีใหม่พอได้อ๋อธรรมดาแหละพี่น้องเลย <coughs> บ่ว่า อีเฮ็ดหยังเนาะครับมันก็ต้องมีได้ มีบ่ได้ มีได้มีเสียเป็นธรรมชาติของ โลกมนุษย์ครับอืม มื้อนี้บ่ต่ำกับมันก็ฝากตอนกันแล้วกันครับ <coughs> ถือว่าสวัสดีปีใหม่กันแล้วกันครับมื้อนี้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอา จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนดีๆมีแฮงครับลำลำรวยๆคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นครับอืม เอา นี่แหละครับคือวิถีชีวิตหาอยู่หากินตาม ลุ่มแม่น้ำโขงครับของคนทาง มุกดาหารของคนพ่อแม่พี่น้องที่ติดน้ำโขงบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว อืม หาอยากหากินร่วมกันครับ บ่ว่าเบ็ดบ่ว่ามอง เอา จังใดก็เข้าไปติดตามได้ครับทาง YouTube Channel นาเวียงแกอินดี้ครับ TikTok นาเวียงแกอินดี้ Facebook บ่าวไทยบ้านเดินนาเวียงแกครับ ลมๆมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าได้ปลาใหญ่ๆ ตัวสวยๆได้หลายๆกะสิลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตามกะลาไปน้ำบรรยากาศกำลังสิลมๆกำลังหัวลมออกครับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำบายดี